สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน อาฟเตอร์ช็อกฉาวกาโตะ งานเข้าพระคนกลางมีหมายจับโผล่วันที่สี่พฤษภาคมหกห้าจากกรณีข่าวอดีตพระกาโตะตกเป็นข่าวเช้าได้เปิดเผยผ่านรายการโทรทัศน์จนสร้างความสะเทือนไปทั้งวงการผู้สื่อข่าววงการพระสงฆ์ยังคงมีประเด็นพ่นพิษออกมาอย่างต่อเนื่องความคืบหน้าในเรื่องนี้ผู้ที่ถูกระบุว่าเป็นพระผู้ใหญ่หรือพระคนกลางมีผู้เสียหายในคดีเกี่ยวข้องกับการชำระหนี้รายหนึ่งได้นำเอกสารหมายจับกุมซึ่งถูกพระผู้ใหญ่รายนี้ฉ้อโกงเข้าเป็นหลักฐานแจ้งว่าในคดีเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องยังไม่สามารถจับกุมได้ไม่ทราบด้วยเหตุผลใดโดยหมายจับฉบับนี้เลขที่ สองร้อยห้าสิบแปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ลงวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ออกโดยศาลแขวงนครศรีธรรมราชซึ่งระบุผู้ต้องหามีชื่อพระคนกลางรายนี้อยู่อย่างชัดเจนและข้อกล่าวหาคือออกเช็คชำระหนี้ที่มีอยู่จริงและบังคับได้ตามกฎหมายอันพึงจะใช้เงินได้และธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงินตามเช็คนั้นหรือที่เรียกกันติดปากว่าเช็คเด้งโดยหมายจับฉบับนี้มีอายุความห้าปีนับตั้งแต่วันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบและหมดอายุความสิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจากการตรวจสอบข้อมูลตามหมายจับฉบับนี้พบว่าสถานะหมายยังคงมีผลบังคับใช้และยังมีการระบุว่าผู้ต้องหาตามหมายจับอยู่ในสถานะหลบหนีขณะที่ภาพแนบท้ายตามหมายจับตรงกับพระคนกลางรูปนี้ผู้ให้ข้อมูลรายนี้ยังตั้งคำถามด้วยว่าเหตุใดจึงไม่มีการดำเนินการจากเจ้าหน้าที่ปล่อยไว้จนหมายจับใกล้หมดอายุความทั้งนี้ยังมีรายงานว่าผู้ต้องหาที่เป็นพระรายนี้เป็นนักวิ่งเต้นกับพระชั้นผู้ใหญ่ในกรุงเทพมหานครและนายทหารชั้นผู้ใหญ่หลายคนใช่หรือไม่ซึ่งขอเรียกร้องให้พระชั้นผู้ใหญ่ในระดับมหาเถรสมาคมรวมทั้งสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติตรวจสอบชำระสะสางวงการพุทธศาสนาพระสงฆ์ที่นครศรีธรรมราชอย่างเอาจริงเอาจังส่วนในวัดแห่งหนึ่งที่ถูกระบุว่ามีพระผู้ใหญ่ที่ปรากฏบทบาทเป็นผู้รับเงินจากอดีตพระกาโตะเพื่อมาใช้จ่ายให้กับสีกาตองและนักข่าวจำนวน หกแสน บาทไม่ปรากฏว่าอยู่ภายในวัดกุฏิยังไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆขณะที่ผู้สื่อข่าวกำลังพยายามตามว่าพระคนกลางรายนี้ไปอาศัยจำวัดอยู่ที่ไหนท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอทคอม ขอบคุณครับ